สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Vogue Class Beauty Quiz with Jamie James นะครับ ก็ผมเป็นตัวแทนสาย Beauty สำหรับวง TRINITY ละกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับน้องๆ trainee ของเราครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่เราได้เลือกเกมมาให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ ก็คือจะเป็นเกมใบ้คำเราจะแบ่งเป็น สอง ทีมก่อนนะครับผม ทีมแรกก็จะมีลิซ่า มีแทดแล้วก็มีปอนะครับผม ส่วนทีมที่สองเนี่ยจะมีพริมมี่กับเจษกติกาง่ายมากครับ เรามีเวลาให้น้องๆเนี่ยทีมละ สอง นาที ทีนี้ก็ต้องใบ้ยังไงก็ได้ โดยที่ไม่มีคำนั้นอ่ะอยู่ เราให้เราทายให้ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ beauty ทั้งหลายแหละนะครับผมก็ทีมไหนได้คะแนนมากที่สุดภายใน สอง นาทีใบ้ได้เยอะสุดเนี่ยก็ชนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมค่ะ พร้อมครับ พร้อมแล้วแต่ผมไม่ค่อยพร้อมนะครับ <laughs> พร้อมแล้ว ไปเลยยู
สวัสดีครับ ผมเจษนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นเด็กฝึกอยู่ที่ โฟโนล็อก ครับ
สวัสดีครับ ชื่อแทดนะครับ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นเด็กฝึกอยู่ที่ โฟโนล็อก ครับผม
สวัสดีค่ะ ลิซ่านะคะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ เป็น trainee อยู่ โฟโนล็อก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อป๋อนะครับ อายุ สิบแปด ปีครับ ตอนนี้ก็เป็น trainee ของ โฟโนล็อก ครับ
สวัสดีค่ะ พริมมี่นะคะ ก็อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ เป็น trainee อยู่ที่ โฟโนล็อก ค่ะ
ถ้าไม่ทาจะกลายเป็นหมีแพนด้า
Eye cream concealer concealer
เอ่อไว้ปัดขนตาครับ
ปัดขนตาที่ปัดขนตาไง
ใช่ เป็นบนขนตาได้ครับ
บนขนตาที่เขียนคิ้วดินสอเขียนคิ้ว
ไม่ใช่ดินสอครับ
อะไรนะ หมอมาสคาร่าโอ้ยถูกต้องเราเล่นเกมเป็นดีกว่า มาสคาร่าสีดำมาสคาร่าสีน้ำตาล
แล้วก็
มา
ก็หลังอีกครับ
มาสคาร่าสีบลอนด์ มาสคาร่าสีน้ำตาลอ่อนมาสคาร่าสีน้ำตาลบลอนด์
เออใช่ครับ
โห what
ทำให้คิ้วแบบเออ
ที่เขียนคิ้ว
ไม่ใช่ครับ
ทำให้คิ้ว
ทำให้คิ้วหนาเด้ง
ทำให้คิ้วหนาเด้งๆก็คือต้องที่ปัดคิ้วหรือเปล่าให้คิ้วเด้งหรือว่าสักคิ้วหกมิติ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออทำให้มันมันหนาๆเด้งๆ
ทำให้มันหนาๆเด้งๆทำไมยากอย่างวะ
เอาไว้ทาปาก
ลิป
น้ำมัน
lip oil lip oil lip กับ oil lip oil lip oil สีชมพู
ตกใจ
lip oil สีชมพูว้าว oil สีชมพูช็อกโกแลต lip oil สีชมพูช็อกอะไรอะวะเฮ้ย
ผมก็พอมีความรู้เพราะว่าอยู่กับพี่ๆในค่ายเขาก็สอนผมดูแลผิวผิวตัวเอง
ก็ต้องมีความรู้อยู่แล้วสิคะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ
เป็นคนที่ทาครีมอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้าครับ
อันนี้พี่ทาปาก
ลิป
โอเค สีจะเป็นแบบปกติเราชอบกินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
ลิปสีชมพู
ไม่ใช่พี่เข้มเข้มนิดนึง
ลิปสีน้ำตาล
เกือบแล้วพี่ผสมแน่
ลิปสีน้ำตาลแดง ลิปสีเลือดหมู ลิปสี
ใช่ครับ
เออ กรีดแล้วตาคมคมเอ่ออายไลเนอร์
เวลาผิวแบบสากๆอะพี่ต้องทำอะไร
scrub scrub ผิว scrub ตัว
ใช่ครับ
ใช่แล้วจะเหมือนพี่เจมส์ เฮ้ย น้ำหอมดิ
หนึ่งในขั้นตอนที่เราใช้หลังจากที่เราเออล้างหน้า
อ่าเราก็ต้องเช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าดิ
หลังเช็ดหน้าพี่หลังเช็ดหน้า
หลังเช็ดหน้าเราก็ต้อง
มอยเจอไรเซอร์
โทนเนอร์
หลังหลังโทนเนอร์
เซรั่ม
ใช่ครับ
ใช้แล้วจะหน้าเนียนนะคะ
ซี ซี บี บี cushion
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะทำให้ผมคล้ายๆกับแอเรียล
เครื่องม้วนผมที่ม้วนผม
อะไรต่อ
เครื่องม้วนผมลอน เครื่องดัดผมลอน
คำสุดท้ายมัน
เครื่องม้วนผม
อะไร
พลิ้วสลวย
คล้ายๆแอเรียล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 คืออะไร
แอเรียลคือนางเงือก
ใช่ใช่นางเงือกภาษาอังกฤษ
mermaid mermaid
ครับแล้วก็เอาผสมอันแรกกับอันที่สอง
เครื่องดัดเครื่องดัดลอนผม mermaid
อ่าใช่ครับ
ใช้แล้วหน้าเนียน
ใช่แล้วหน้าเนียน
แต่ว่าไม่เหนียวเป็นแบบเหนียวแบบ
แป้งฝุ่นเหรอ ไม่ใช่สิ ฮะ หน้าเนียนก็ต้องรองพื้น
หมดเวลา
แป้งพับแป้งพับ
หมดเวลาครับ
แป้งผสมรองพื้น
จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่ แต่ว่าโอเค พอหลังๆ เราได้มาทำด้านนี้เนี่ยเราก็เริ่มแบบดูแลร่างกายมากขึ้น เราก็เริ่มศึกษาว่าเออเนี่ยมันมีขั้นตอนไหนบ้างที่ต้องใช้
ก็จริงๆ แล้วเนี่ยหนูเป็นคนที่แต่งหน้าง่าย ๆ มากเลยออกจากบ้านคือบางวันก็ไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็แทบจะไม่แต่งเลยค่ะ แต่ว่าคิดว่าตัวเองก็พอจะมีความรู้มากกว่าทีมตรงข้ามนะคะ
เอาไว้ทาให้หน้าฉ่ำวาวค่ะ
ฉ่ำวาว
ดูดีกระทบแสง ดูสวยมาก
มันติดตรงนี้ มันติดตรงนี้
เป็นคำภาษาอังกฤษ
shimmer shimmer
ไม่ใช่ค่ะเป็นคำภาษาอังกฤษ
ไฮไลท์
อันนี้ไว้ทาก่อนออกจากบ้านครับเวลาต้องไปเจอ
กันแดด
ใช่ครับ
ครีมกันแดดโอเค
เอาไว้ทาแก้มครับให้แก้มมีสีสัน
blush on
ทาให้หน้าสุขภาพดีค่ะ ก่อนแต่งหน้าค่ะ
โทนเนอร์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นรวมๆทุกอย่าง
ทำที่รวมๆทุกอย่างทา makeup ทา skincare ครีมบำรุงครีมบำรุง
เป็นแผ่นๆไว้ใส่หน้า
มาสก์
ใช่
ทาแก้ม สี
สีอะไรดี
สีที่ฝรั่งเขาชอบ
สีน้ำตาล สีชมพู น้ำตาลแดง
รวมๆสีที่ฝรั่งเขาชอบทาค่ะ
สีผิว สีแทน nude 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 โอเค
แล้วก็สีที่หวานแหวว
สีที่หวานแบบสี shocking pink สีชมพู สีชมพู ชมพูพริ้ง
วาเลนไทน์
ดอกกุหลาบ ชมพูกุหลาบ rose ชมพู rose ดอก rose gold อะไร rose gold
รวมกัน
blush on สีชมพู rose nude ครีมกุหลาบอ๋อ
ก็ต้องมั่นใจครับยังไงผมก็ต้องชนะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต้องชนะแน่นอนค่ะ
ค่อนข้างมั่นใจครับว่าทีมน่าจะชนะเพื่อนน่าจะแบกได้อยู่ครับ
เอาไว้ให้เข้ม
เอาไว้ให้เข้มที่เขียนคิ้ว ดินสอเขียนคิ้ว
ใช่
ใช้แล้วหน้าเป็น V โอเค เอ่อ ไม่ใช่ bronzer highlight
ใกล้แล้ว
contour
ก่อนทาสบู่ก่อนสระผม
น้ำเปล่า
เอ้ยไม่ใช่แล้วพี่
<laughs> โฟมล้างหน้า
ใช่ครับ
บำรุงหน้า
หน้าชุ่มชื้น
ก็แต่งหน้า
ก่อนแต่งหน้า primer
หลังแต่งหน้าก็ได้ใช้ได้ตลอดเลยบำรุงหน้า
บี make หลังแต่งหน้าก็ได้ที่ฉีดเขาเรียกว่าอะไรอะ water spray เหรอ mist mist อะไรนะ mist essence essence อ๋อ essence มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้
แต่งหน้ามาเยอะๆแล้วเราใช้อะไรเพื่อเอาออก
Makeup remover
ใช้เวลาแบบบ่มแดดมาแล้วให้ดูหน้าเอ้ยผิวแทนอะไรเงี้ย
tan primer tan
ก่อนหน้านั้น
tan shimmer
โดนแดดอะไรอะไรที่โดนแดดแล้วแบบ
อะไรผิวโดนแดดเนี่ย <laughs> อะไรที่โดนแดดแล้วอะไร
แบบโดนโดนแดดมาแล้วเหมือนแบบเอ้ยคนรู้ว่าเราแบบเออโดนแดดมาผิวแทนสวย
เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ
พูดไปแล้ว
tan shimmer
หมดเวลาครับ
มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
ผมว่าก็มีความรู้พอสมควรนะพอพอได้อยู่พอได้อยู่ผมว่ามั่นใจครับยิ่งเห็นทีมอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมค่อนข้างมั่นใจเลย
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมาบอกคะแนนกัน และทีมที่ชนะนะครับ ได้แก่พิมมี่กับเจษครับผม ซึ่ง เฉือนกันนิดเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันครับ ที่จริงเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ได้พูดคุยกับน้องๆ trainee อะไรเท่าไหร่ เวลาได้เจอไม่ก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกัน ก็วันนี้ก็ได้มาได้มาคุยได้มารู้จักกันมากขึ้นด้วย แล้วก็เฮ้ยห้าคนเนี้ยสรุปใคร beauty มากสุด
ไม่ใช่ผู้ชายแน่ๆ
ทำไมอะผู้ชายเราก็สามารถ beauty ได้ไงอะ
ก็ได้ ก็อาจอาจจะดูได้จากหน้านะ
นี่ ก็ยังไงก็ฝาก TRINITY แล้วก็น้องๆ trainee ทุกคนไว้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย see ya.